โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ TheHulkZ แล้วนะครับผม ขออนุญาตเปิดที่กิจกรรมแชร์ 5 กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ เซิร์ฟนี้แชร์ 5 กลุ่มจะได้เป็นถุงสุ่มเมล็ด 5 ถุงนะครับ แล้วก็ถุงสุ่มเกลือ 15 ถุงนะครับ เซตพร้อมเล่นอีก 3 เซต GC 5 ล้าน ตัวละครถาวร1ตัว แล้วก็ชื่อไทยชื่อสีอย่างละ 1 สิทธิ์นะครับ โอเค อย่าลืมไปแชร์ด้วยนะ จะได้มีของเล่นนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามผมมาสามารถรับของได้ในเว็บนะครับ แล้วก็ในเว็บเนี่ยจะมีโค้ดให้ด้วยนะครับโค้ดอยู่ในปักหมุดกลุ่มนะอ่ะลองไปหาดูในกลุ่มนะครับ ลิงก์กลุ่มก็อยู่ใต้คลิปอยู่แล้วเนาะโอ้แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นโปรโมชั่นแล้วกันนะอ่ะรอบนี้เอาไม่กี่รูปพอนี่นะครับ เติม 50 ได้เป็นโล่ 50 เซต 50 2 เซตนะครับผมแล้วก็กล่องสุ่มสตาร์ทที่ 150 นะครับส่วนเซตโหดๆจะเป็น 300 500 แล้วก็พันนะครับเรียงกันเลยนะครับตามนี้นะสูงสุดเป็นเซตพันนั่นเอง เติม 500 ขึ้นไปก็ได้ตัว 500 นะครับแล้วก็ได้ชื่อสี RGB ด้วยนะครับเติม 150 ได้ชื่อไทย GC คูณ 2 ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับโอเครายละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะครับใครที่สนใจลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับย้ำให้อีกรอบนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผมโอเคมาครับผม
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
ขออนุญาตเล่นวีเก่าชิว
สอกไอ้เฮียนี่
ไว้มึงฟังกูนะพี่เนเป็นพ่อพวกมึง
ฮะ
พ่อที่ไอ้สัตว์ขอตั้งพ่อดิ
เนมาแล้วเว้ยเนวันดาวมาแล้วเนวันดาวมา
เอางี้คนไหนกูเรียกพี่เนว่าพ่อกูให้
What
EX
อันนี้ให้จริงไหมน่ะ
ปากตอแหลแม่
ใครยิงเนแตกแจก50
อะไรตรงกระจกไอ้เหี้ยเล่น
ยิงเนแตกแจกหมอนข้างเว้ย
หวังข้างไอ้แม่ง
ยิงเนแตกแจก
คนเก่งๆอ่ะในเซิร์ฟอะ
ขอฟันหน่อยครับพี่ขอฟันหน่อยครับขอฟันหน่อยครับ
ไอ้
วันนี้บิว
ไอ้
เอาดิเอาดิ
ไอ้เนถอดกางเกงต่อยกับกูบ้าถอดกางเกงต่อยกับกูบ้าเน
แม่งจะควยฟันเขาเฉย
ออกคลิปเสียของ100 200เองไปเลย
เอ้ยทำไมมันยิงเนไม่แตก
ยิงเนแตกแจกหมอนข้างเว้ย
ปวดหัวเลยว่ะ
ยิงเนแตกแจกนิ้วกลางเว้ย
ไอเนอยู่กับกูเว้ยพี่เนพี่เน
หาตีพี่
พี่เนพี่เนยิงให้ผมหน่อยพี่เนผมไม่มีเซตเล่นแล้วพี่เน
ได้น้อง
จัดการเลย
โอเคนะ
เป็นกิจกรรมเสียของเสีย
อะไรนะอยู่ไหนเอาเฮียเขามาแล้วตัวใครตัวมันเว้ยน้องชาย
เอาเลย
ไอสัตว์กูไม่ไหวแล้วกูหัวร้อนแล้วขอยัดชักเลย
โอ้ชาลอต
ในเฟอร์ทูล่า
ว่าวนะ
ชักแบบความพี่เน
อ๋อคือจ้าง
เจซี่
พาเนเข้าโรงแรมก่อนที่อ่ะ
พอกระเดยเฮีย
เป็นเฮียอะไรไล่อยู่นั่นแหละ
เฮียพวกมึงเป็น50บวกกันไอ้เฮียเอ้ย
พาเนเข้ากูพาเนเข้าโรงแรมก่อนแล้วนึง
50ก็มีหัวใจป่าวะเฮีย
เฮ้ยทำไมคนเดียววะ
ไอโอเคกูขอโทษเพื่อน
ยิงกู11คิวไอ้สัตว์จากยิงเปล่า
ยิงเนแตกแจกแปรงสีฟันครับยิงเน
ฟันไม่ค่อยแปลกัน
ยิงเนตายตัวเดียว
ชาลอตเหรอวะ
ตัว
เฮ้ยมึงคิดว่า50เป็นอากาศก็ได้
ชาลอตทำอะไรครับ สวัสดีครับชาลอต
แต่เรียบร้อย
กูใจแบบไอ้เหี้ยไม่ทันตั้งตัวเลย
เยอะไป
ง่ายจังวะมันวิ่งขึ้นไอเนวิ่งขึ้นมาแล้วยิงตาย
โอ้เจสซี่น้ำหมดอดล้างตูดเลย
ยิงเนแตกแจกของ
เฮ้ยถึกจังอ่ะ
ไอโดนยิงโดนเนยิง
ตาย
ตายได้ไง
ผมไม่โดนยิงผมไม่โดนยิง
ตัวอะไรดูดิเราดูในคลิปแตก
เอ้ยเหี้ยแหลกอะไรวะใคร report ใครทำอะไร
ผมดิสของเขาใหม่นะ
โอ้พี่โลกนี้ต้อง
หลับเลยชาลอตกู
เฮ้ยพี่เนให้หมื่นกูเว้ยสุดยอดเว้ยพี่
อุ้ย99
สภาพนี่นะนี่เขาไม่ให้มึงหรอก
เย้กี่เซตอะพี่เน
925
ไอ้มึงหลบทางให้กูดิเขาจะเพจกู
FC พี่เน
บอกเลยอะไลฟ์แรกอะไลฟ์แรกอะ
เอ้ยเที่ยงคืนแล้วโอ้โห
ตัดคลิปกี่ชั่วโมงอะพี่
ตามคิวครับตามคิวครับ
ยิงเนแตกแจกหมอนข้าง
ยิงไอเนแลกเบอร์โทรครับ
แล้วเดี๋ยวคลิปจะจบแล้วเพลงจะขึ้นแล้ว
ผมว่าเรา
เพลงจะขึ้นแล้วคลิปจะจบแล้ว
เราไม่นับดีกว่าชาลอต
แม่งเพลงขึ้นแล้ว
หรอพี่หลอด
ต้องยิงคนอื่นว่ะ
เป่าพันกับเป่าไอติมไหนดีกว่าหรือว่า
มันง่ายไปยิงชาลอตอะไม่นับไม่นับ
เฮ้ยใครเล่นพันอ่ะ
เพจบอกไม่บอกเนี่ย
อ้าวมีคนเล่นพันหรอได้มาเด้มาเด้
เฮ้ยแป๊บนึงดิแป๊บนึงขออีฟก่อนขอ
เกือบนะมึง
กูเห็นแม่งซีดเลยสัตว์
เฮ้ย
พี่เนเทหน่อยพี่เนเทหน่อย
แอดฮัลโหลฮัลโหล
ฮะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
พี่เนกับกูยังคิดดิ
ทำไมผมค้างคนเดียวเลยวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูตัวเปล่าพี่เนยิงกูพี่เนได้ไฮไลท์เลยสัตว์
เขายิงกูเป็นร้อยอะไรเฮีย
เอ้ยมึงยืนหน้าโซนแล้วให้มึงให้พี่เนยิงเก็บไฮไลท์ดิ
ยิงแบบสะบัดหน้าจอแล้วโดนทุกตัว
โอ้เอาตัวคาราเมลมาค้างโอ้
ทำเพื่อ
ออกไปเดี๋ยวออกไปให้เขายิงให้กูจะได้เก็บของไปพวกโง่
แบบว่าเปื่อยๆแล้วอ่ะมันร่วมกัน
พี่เนเก็บไฮไลท์หน่อยยืนหน้าโซนให้พี่เนยิงทีเดียว100 ตัว100 คิว
เพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว
แม่งเล่นเปิดคลิปเราไอ้สัตว์ คนที่จัด
โอเคก็
นี่แล้วผมก็เลิกมานานแล้ว
เจอกันใหม่ครับ
ไม่เปิดอะไรอ่ะ
เจอกันใหม่ครับ
คลิปจบแล้วเนี่ย
เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ครับจบแล้ว
รายการหนังกูจบ
ได้
ไอ้กูเดี๋ยวรอบนี้
คลิปจบแล้วนะเพลงขึ้นแล้ว
เอีเอ็กแปด
กู
แตก
กลัวมีบาสเต้ขึ้นกลัวมีบาสเต้ขึ้นเดี๋ยวกูฟันในกูฟันในเน
โอ้
พี่ชาลอตไม่ไหวพี่ชาลอต
โอ้โหน้องเขาแอบอยู่ถ้าเขาวัดขึ้นหน้าเขาโดนพี่ละ
ไม่
ไม่ได้แอบนะวิ่งมั่วๆไปเจอเองพอดี
ตัวคาราเมลลงแล้วมัน
I'm sorry ใจจิ้วหัวใจ
ค้างไงอ่ะไม่รู้เอง
รอพันออกอยู่เนี่ยมันเมื่อไหร่มันจะออกวะ
กูบอกแล้วให้ปรับภาพให้ปรับภาพมันดีจะมัน
ไม่ส่งอาสามดีมาดูไม่ได้บอกแล้วไงแต่พูดยังไงพี่ก็ไม่รู้เรื่อง
มึงกด
ไม่มัน
ไม่พี่ต้องการอาสามดีไงสุดท้ายก็ต้องอาสามดี
เดี๋ยวผมค้างอีกเดี๋ยวผมส่งให้พี่ไม่มาค้างอยู่ในเกมมันไม่ได้หลุดนะ
โอ้ยใครเก็บว่า3,000วะเนี่ย
โอ้โห
หมื่นขึ้นว่า
ไอเนทักมาว่าจบคลิปเดี๋ยวมารับของ
เอ้ยมึงเรียกเขา
ไปเรียกว่าไอ้เหี้ยมันเป็นใครอ่ะ
เริ่มลามละไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูแบนแม่งทิ้งเลย
เชียร์บ้านดีกว่า
แบนเลยแบนเลยแบนเลยพี่ขยะเกมขยะ
ไปเรียกพี่หลอดเขาได้ไงเขารุ่นพ่อ
พี่แค่เราไหวพี่
ว่าพี่กูเหรอ
ว่าพี่
เขารุ่นพ่อเลยเหรอ
แล้วแมนแล้วแมน
หมดเลยวะ
ยาพี่ขอโทษครับขอโทษ
แอตแตกแน่แอตแตกแน่
เจซี่ทำหมดอดล้างตูด
โอ้แอดโคตรเสียโทอ่ะนึกว่าผมยังพอชนะบ้างทำให้กับนี้สู้ไม่ไหวอ่ะ
เย้ยกูยิงชาลอตแบบมันไม่เราไม่นับนะ แต่ผม
ตัวเจ๊
ต้องรวบชาลอต
ดับขยับแจ็คหน่อยเว้ย
นี่มันชาลอตตัวแจกนี่หว่า
เฮ้ยมึงตามเลย
เรารวบชาลอตดีกว่าให้ชาลอตไปแจกเด็กเว้ยจริงๆเด็กมันได้กันเยอะแล้วเซิร์ฟแล้ว
โคตรไวอ่ะ
ไอ้นี่ก็นิ่งเลยไม่ออกสักที
ชาลอตอยากชนะปะ
เจนนี้ก็ได้วะมา
เปิดก๊อตพี่เปิดก๊อต
น่าเกลียดน่าเกลียดก็ไม่ไหว
ให้เขาออกแล้วอ่ะ
โอ้พี่ชาลอตไหน
จริงทะลุ
ชาลอตเราไม่นับอ่ะผมบอกเลย
กันนี่หรอ
โอ้โหจริงนะเมื่อกี้
ชาลอตเราไม่นับย้ำ
เมื่อกี้มันไม่เท่าเทียมไง
อ๋อ
ใช่ใช่
จริงๆ
ใช่ใช่
แปดพี่เนนะเว้ย
เอ้ยเจอเลยชื่อพี่เนขึ้นปั๊มเท่งอ่ะบอกให้
ไม่
นี่
ชื่อ
ได้ชื่อแอดแล้วได้ชื่อแอดแล้วชื่อแอดใหม่
มาดิมาลงมา
พี่เนชื่อนวมชื่อนวม
มาเปล่า
เขาอยู่ไหนวะคนนี้นะ
ตึกเล็กตึกเล็กตึกเล็ก
เขาจะ
เอาบอ
แม่แต่พี่กระโดดทีเดียว
พี่เนอ่ะใส่พี่เนมาแล้วน่ะน่วมอ่ะ
เนโกซิล่า
เรียบร้อย
เฮ้ยอย่าปันดิ
แต่แล้ว
ไหนวะเขาหยุดเล่นกันอยู่ไหนวะหาไม่เจอวะ
เพราะผมไหวว่ะเซตเนี้ย
แตกกูแตกแล้วกูแตกแล้วกูแตกแล้วอ๋อ
พี่ชาลอตที่ไหนอ่ะพี่ชาลอต
เฮ้ยนี่ไง
ไหวไหมเนี่ย
นี่ไงตายไปก่อนเลย
โปดูด
โอ้ยพี่ชาลอต
โปดูดมาแล้วเว้ย
ขึ้นแล้วพี่ชายโป
ดูด
โอ้ชีวิตกูโดนอะไรเนี่ย
ได้นัวได้นัวอย่างเงี้ย
วาย
หมื่นใหม่ขึ้นพี่ชาย
แสนใหม่ขึ้นแสนใหม่
โดนแน่
ไงโดนกู
ระดับตัวท็อป
เฮ้ยโลโลโลกว่า
หมื่นเจ็ดหมื่นอ่ะ
เอาแอดไม่ดับอีกแล้ว
ท็อปตัวท็อประดับพี่กับพี่เนมาชนกันไงน้อง
กูแทงพี่
เฮ้ยเฮียแม่งมี
ข้าวอย่างนี้แทงนี่
เอาทุกเม็ด
เสียนะ
เน200ครับเน200
เฮ้ยผมพี่ชาลอตแพ้
ไม่แตกวะ
สวยเด็เอาพี่ชาลอตเอายิงเลย
โอ้ชาลอตยิงตาย
พี่ชาลอตเป็นคน
โอ้ยยิงเปล่ายิง
กูยิงไปเจ็บแล้ว
ไอ้เหี้ยใหม่ตาย
เฮ้ยพี่
ไอ้มีคนได้เอ็กให้อ่ะ
พี่หลัง
โอ้ยผมยิงทุกเม็ดเลยชาลอตมาแจ้งเกิดแทนโอ้
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกมันพูดอะไรหลัก
ยิงแบบทุกเม็ดอะไล่ไม่มีพลาด
หลังมันไม่ได้โต๊ะหัววิ่งเข้าโซนแล้วเนี่ยดูดิ
เอาไปเลยเอาไปเลยพี่นี่บอกเอาไปเลย
พี่เนที่ไหน
พี่ยังเจ็บอ่ะน้องโอ้
ตักวางใครฟังรู้เรื่องเลยเฮีย
พี่เนเกือบโดนกูโซ่แล้ว
หลังตึกแม่ง
นี่ไงสู้เลย
โอ้พี่ชาลอตจุดเดียว
โอ้ยเหี้ยเก็บ
แหนเมื่อไหร่พี่ชาลอตจะยิงพี่เนตายอ่ะรอนานแล้วเนี่ย
ไม่ไวจัดไอ้
โปดูดไหวไหมเนี่ยขึ้นไปแตกเจอกู
เราจะซัดได้นั่นแต่ชาลอตมาซัด เราเลยต้องซัดชาลอตอีก เพิ่มห่วงโซ่ ห่วงโซ่ด้านบนเราอยู่บน
เขาไปเก็บของกันตรงนี้กูวิ่งไปตั้ง
มาหลาดกันเช่
จริงพี่เขาเล่นกันลึกลับมึงคอยดูเถอะเขาเล่นกันลึกลับมาก
วิ่งตามชาลอตเลยเราเก็บของชาลอต
โอ้
เขาเล่นกันลึกลับ
สวย
ไอ้กูตามพี่โปดูด้วยกูตามพี่โปดูด้วย
เฮ้ย
มึงตามพี่เนดีกว่ามึงเก็บของ
จริง
เนี่ย
ดีกว่า
ไม่
ผมมาก
ของชาลอตเนี่ยเก็บของ
พี่โปดูดผมว่ะเว้ย
ตาย
มึงเก็บของพี่เนเลย
โอ้ย
ไม่ชาลอตเก็บของเซ็ตใหญ่เลยยังไงก็แตก
ตาย
ไม่พี่เนอยู่ไหนอ่ะ
ตาย
มึงรอเก็บของพี่เนดีกว่าไม่มึงก็รู้ว่าใครอยู่แล้ว
พี่เน
โปดูดคมกว่าเว้ย
กูจะบอกให้นะ วงการวอซีก็ใครๆก็รู้จักชื่อกู
ตาย
จากแต่พี่เนคนเดียว
เจเอ็ก
พี่เนตัวเต็ม
ตอนนี้เขาทำช่อง
ไงอ่ะตัวนี้
เฮ้ยโปดูดมา
วัดดาว
ครับกูหน่อยครับกูหน่อยครับกูหน่อย
โอ้ยคนนัว
กูหน่อยครับกูหน่อยครับกูหน่อยครับกูหน่อยเพื่อน
กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิง
ครับกูหน่อย
พี่เนตายพี่เนตายพี่เนตาย
ตาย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 พี่เน
กลัวเลย
อีกก่อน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 ครับอีกก่อน
ตาย
โอเค
อีกก่อนอีกก่อนนี่ไง
เดินไม่รู้
พี่เนตายพี่เนตายพี่เนจบคลิปละพี่เนจบคลิปละ
พี่เนตายยังไงยังไม่เจอกูยิงเลยน้องเขาจะ
พี่เนไม่ตายหรอกพี่เนอื่นมากพี่เนจุดเก่ง
พี่จนมาก
ฮะ
โอ้ไม่ใช่เหรอ
แตกแตกแตก
กู
เยี่ยมั่วเยี่ยตบป้า
พี่จนมาก
โอ้โห
พยายามพาน้องไปที่ทางอยู่
แอดพูดให้เฮ้ยเขายิงกันไอ้เหี้ยเขายิงกัน
อย่ายิงหนูนะคะ อย่ายิงหนูนะคะ
พี่จนมากครับ
โอ้โหนี่เวลาเที่ยงคืนนะครับเนี่ยโอ้
เที่ยงคืนหรือเที่ยงวันหรือใครเป็นไรเราบ้าง
โคตรหนัว
คนนอนตีแบบเว้ย
คืนเพราะอะไรเพราะไอ้นี่ได้บอกให้กูลงกันเติมตึก
โอ้
อันหนึ่ง
เออแอดจะตายแล้วเว้ยแอดมืดเว้ย
กูแสดงมาคม
ตายตาย
แตกพอดูแตก
ไอ้พวกเวรอะไรไม่กินแตกแงเอ้ย
โอ้เก็บปืนไม่ทันไอ้เหี้ย
ทุกเม็ดบอก
มาดิ
ไอ้
เดี๋ยว
ไอ้น้องค้าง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 ดูน้องค้าง
มึงไปตามของพี่
ดู
ไอ้ก็เก็บปืนกูไปวะ
อยู่ไหนนะ
โดด
ไปเก้าหาตีครับ
ไปตามเขาไปตามเขายังมาตามกู
เลข29หาตีครับพี่
แอดมินก็ให้พี่เนยิง
แจกปืนมาดิ
ไอ้เดียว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 เห็นชื่อกูว่ากูได้อะไร
เอาปืนมือมาดิปืนมือมาดิ
หาพี่เลข29พี่
มันเหมือนที่อะไรกูเสียขาดทุนอยู่
เฮ้ยเลข28แล้วพี่
โอ้ปืนมือมาเร็วๆเฮ้ยใครไปได้เยอะแล้วของ
ขาดทุนอยู่เนี่ย
เอาไงไม่รอดีกว่าเฮีย
เอียงหาตีวัน26อ่ะเลขสี่เลขสี่เลขสี่ตีมาเลขสี่ตีมา
นี่คือคนโคตรเยอะเลยเอาชาลอตทำไรเนี่ย
พี่ผมจะรันวงการละ
ทำไร
ดูของเข้ามาเอียงคอมเซ็ต
เอาดี
รออะไรพี่
เบอร์ไฟ
ใครแต่ก็ดีใจได้เด้อ
กูเจอเอคนแรกแล้วกูตายเป็นคนแรก
คือใครเจอ
ใช่
กูไม่รู้กูคือคนผู้โชคดีเพราะว่ากูไม่ได้
ส่งชาลอตเข้านอน
กูจะเป็นคนที่โดน
รอบแล้ว
แต่กูยืนนานที่สุด
ใช่หรอมึงตายแล้ว
เบอร์จัดเบอร์จัด
เอาไอ้เฮียก็มันไม่ยิงกูกูตัวเปล่าไม่ยิงหัวขี่ตายคนสุดท้ายอ่ะ
ฮัลโหลมีใครตีป่ะเนี่ยเล็กสี่เนี่ย
ตีมาเบอร์16
ข้าวก็สิ
เลยตั้งตีเลยตั้งตีเลย
ข้าวไปข้างหลังมาดิเยี่ยสิ
ตีมา26 26 26 26เลขสี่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 สี่สี่สี่
26 3 6ตีกูเลขเลข6เลข6เลข6
สี่ สี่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 
เลขกูเหลือกูเลข5แล้ว
สี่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 
ยิงหาแม่มึงเรื่องอะไรสัตว์
ตีหน่อยเลข5ตีหน่อยเลข
เลขสี่เลขสี่เลขสี่ตีมา
ตีแล้ว
เลข5
เลขสี่เลขสี่
กูจะยิงเล่นระวังด้วย
มากูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
ตีหน่อยตีหน่อยเลข
ตีแล้วตีแล้วครับตีแล้วตีแล้ว
34ครับตีนะครับ
34ตีแล้วพี่
รอเขาออกน่าจะได้มันนะ
อ๋อพี่โทษทีผมรับตีไม่ได้ว่ะผมตีกันนี่อยู่
ฮะ
โอ้โหเยอะตายไม่พักเบื่อแล้วว่ะ
คือจะอวดนะครับนะ
พี่ชาลอตจะท้อดิพี่
เดี๋ยวกูเสียไป4เซตแล้วนะ
อย่าเพิ่งท้อพ่อกับแม่ยังลำบาก
4เซตอะไรก่อนนั้น
เฮ้ยพี่จะรอพี่เล่นตึกไหนเนี่ยฮัลโหลเล่น
แม่โคตรเย็น
ไม่พี่เล่น
น้ำมันต์ล้างตูด
พี่เล่นตึกไหนเนี่ยจะได้กินของตู้
พี่เราเก็บของพี่เนดีกว่า
พี่ชาลอตแจกตัวละครหน่อยพี่
คุณพ่ออะไรพี่เนไม่ตายหรอก
เดี๋ยวนี้ไม่ตายหรอกดูไม่ทันด้วยนี่
พี่ชาลอตแจกตัวละครหน่อยพี่
นี่ไม่ตายหรอกไอ้
ผมจะได้ไปดูด
พี่ชาลอต
แจกตัว
เราใช้สูตรเดิมเนี่ยพี่
กูต่อให้นี่เล่นร้านกว้างก็ไม่ตาย
สูตรเดิมใส่เก็บของ
จริงนะเอองั้นแหละเขาบวกกันหรือเปล่าหรือว่าเขารอพี่บวก
เขารอ
อยู่พี่เนรออยู่เนี่ย
ไม่
แอดขึ้นดิโอแอดอยู่ไหนเนี่ย
พี่เนรออยู่ไม่มีใครมายิงพี่เนเลย
มีแอด3คนก็ยิงเนไม่ตายเว้ย
ชาลอตโดน
แอดมินจัด
ผมยิงตายนะยิงตอนที่พี่เนตัวเปล่าอยู่ในเซิร์ฟแพ้
สวยน้องโอ้โหไอ้เหี้ยกูตก
ตัวเปล่าตอนพี่เนอยู่เซิร์ฟแพ้
เฮ้ยไม่มีใครไหนไหว
โปรดูมาแล้วโปรดูมาแล้วว่ะโปรดูมาแล้ว
เจสซี่
มา
ข้างหลัง
เฮ้ยโปรดูขึ้นแล้วชนะ
ชาลอตจะยิงพี่
จะยิงกูกูรู้ไอ้พวกเวน
งูก่อน
แหมยิงพี่
มันกู
ยิงมึงกูก็ตายพี่
ไม่
ตาย
วี
โอ้ไม่ทันเลย
ยิงคือหรอก
ทำบุญอีกแล้วไอ้เหี้ยดูกันไวโคตร
แตกกันอีกแล้วเขาตายกันแล้ว
เนี่ยกูไม่เห็นได้อะไร
ยิงแจกอีกแล้ว
แอด
โปรดูโดนอีกแล้วมือแตก
แอดผมขอ
โอ้ยง่วงเลยอย่างเงี้ย
จะได้ดูดไวๆ
เหี้ย
นี่พี่นี่นี่ไกลอยู่ไกลอยู่ไปนี่
ยิงไววะ
เอาดูเบอร์โทร
จะกลับมาล้างแค้น
จัดเอ็กอะ
ชาลอต
ชาลอตตายนะ
เจสซี่น้ำบนรักสุดไม่ตาย
เอามาดิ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 ใครบอกพี่เนไม่ยิงไก่กูที่โดนตัวแรกเมื่อกี้
กูโดนไปแล้ว
ตายเอ้ยเอามา
ตัวเอาอะไรกูไปสู้
ของชาลอตกูขอเหอะ
แตกแล้ว
นี่กูยิง
แต่โอ้พี่ชาลอต
ยิงโปรดูดไปไม่ได้เก็บเลย
ไอ้นี่ไม่ได้ยะไอ้ตัวเอส
โอ้โห
แอดไม่ไหวเลยแอดไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้โหเหลือเชื่อ
แครอท
เลยเชื่อ
ไม่แอดเล่น
ผมก็บอก
เอ็กแม่งเห็นลงเป็นผักเลย
แม่งโอ้ยิงกูอย่างกับโปร
แล้วพี่แครอทไม่
ออกอีกไหม
พี่สวน
สวนได้ไงกูยังไม่รู้จะเปลี่ยนตาย
ตายนะ
ไปที่รับตาคนหน่อยอะ
ตีดิตีดิตีดิ
ได้นัวบอกเลย ได้มัน
ของหมดแล้วเนี่ยโอ้
มีไหมมีไหมฉันรออยู่
ไฮไลท์ยิงแอดมินนะเดี๋ยวนี้
เออไฮไลท์ยิงแอดมิน
กิจกรรมแจกของครับ
อะไรอ่ะตัวเปล่าเฉยเลยอะไร
มีของหมดแล้วโอ้
เน่พี่ในวัดดวงขึ้นมาแล้วพี่ในวัดดวงขึ้นมาแล้ว
หาแล้วหารับของครับหารับของร้อนครับ
ลุงเป็นลุง
อันนี้พี่ในวัดดวงขึ้นมาแล้วพี่
รับของร้อน
เป็นลุงเป็นลุงเป็นลุง
เป็นลุงกูมารอเก็บของไงเยอะคนบาทเลย
เดี๋ยวพี่ในวัดดวง
เป็นลุงพี่ยิงเขาแตกแน่
โอ้โหเซตไหนก็ตายบอกก่อนเลย
แอดผมขาย
เป็นลุงยังตายก่อน วิ่งว้าวขนาดนั้นอ่ะ
แอดผมขายเป็นแดงแอด
ในเปิดล็อก
แม่งยิงเส้นลุงกูเป็นขี้กู20
100ตัวโยก
ออกอีกรอบได้เปล่า
พี่โฟโดดโดนไป3-4 เซนแล้วเนี่ย
ออกอีกสักรอบ
จัดของแล้ว
เอาขอยิงเอง
โดนไป3-4 เซนแล้ว
แล้วเดี๋ยวไปเลย
เขาออกคลิปไง
สักนิด
ก็คลิปแรกกับร้อยเดียวโคตรรัวเลยเว้ย
เดี๋ยวพี่
ไม่ว่าจริงว่ะ
ไม่เห็นมีใครแตกเลยวะ
เออไม่มีใครแตกหรอกไม่มีคนยิง
กลัวต้องมีของพี่โปรดุดสักรางวัลน่ะ100 บาทอ่ะ
จริงแตกไป3 เซนแล้ว
แม่ง100 บาทเขายังไม่คุ้มเลยถ้าเขาได้อะ
เออไม่แน่เขาเอา5 รางวัลให้เขาคนเดียว
ก็ต้องให้พี่ด้วยเนาะพี่ว่าพี่เยอะอยู่
แอดมินได้
ให้ตัวเองแย่ชาลอต
คนเดียวเลยเนี่ยไม่ได้เป็นคนขึ้นมา
ไอ้พวกเองก็ขึ้นไปยิงใกล้ๆหน่อยดิว่าคนเราเกิดมามันต้องสู้
ยังไม่ได้เล่น
งานแก้บอก
ไอ้เหี้ยใช้มันต้องแก้
แก้
จริงจริงจริงดู
ไม่ บอกให้มึงไปยิงเซตใหญ่เหี้ย
ไม่ใช่ยอมอยู่
เออสวยยุไปน้องอย่าไปยอม
ไม่
ยุไป
แล้วต้องมีงานแก้อยู่แล้ว
หมดแล้ว
อย่าไปยอม
แอดงานแก้เร็วแอด
งานนี้มันต้องแก้เว้ยน้องแต่กูแก้จนกูหมดตัวแล้ว
เอา
พี่ก็เสก
แอดแก้หน่อยดีโอ้ทำเพื่อเด็กๆหน่อย
กูก็หมด แต่ว่า
พี่โบดูก็
เอาชิบหายแม่งหมดกันหมดเลย
ในวัดดวงอยู่ไหนพี่
พี่ชาลอตพี่
ไอเราก็รอตั้งนานนี่ถ้าเขาหมดเราคงต้องไปนะครับไป เจ๊อันละมันหมดแบบไหนกันวะฮะ <laughs> เฮ้ยมาหัวอะไรปืนอะไรอ่ะอะ ฮึบ ไม่นะ เรียบร้อย GG ครับผมหัว VV ปืน VP โอ้ย740แต่กูให้ทุกเม็ด โอ้โหหัวถึกกว่ากูอีกก็940ไอ้เหี้ย นี่แหละทรัพย์สมบัติที่เราต้องได้ <laughs> ต่อป่ะ ขออนุญาตใช้เซตนี้เลย โอ้ยต่อด้วยสวย มา จัดไปครับ อย่างนี้ได้เล่นได้ลุ้นนะ มา เฮึบเฮึบ เจ็บหนัก โอ้ยเฮียลืมปั๊มยาไอ้สัตว์ มาครับไอ้เฮียไล่เพลินไปหน่อยวะ ลืมปั๊มยาเลย มา เฮ้ยเฮ้ย เกือบโดนชุดเดียว เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องอ่ะ ได้มันว่ะอย่างเงี้ย ของชอบเลยเล่นแบบชุดเดียว แล้วทรงคนนี้คือพร้อมแก้ตลอด สวยงาม I like that เอ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง โล่เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยไอสัตว์มันบล็อกไอ้เหี้ย ไอ้คุย <laughs> อย่างเอ๋อเลยกูแป๊บนึง โอเคมาเทรด เอาไป มา เฮ้ยจะตาย เฮีย จูก๊อต เจ็บหนัก เฮ้ย อะไรวะ โอ้มืดอีกแล้วไอ้ห่า เกือบ แค่หลายทีละ มาวันเลย เอ้า เรียบร้อยดิ ไอ้เหี้ยแม็กจะหมดพอดีด้วย ไอ้เหี้ยแต่ตอนแรกผมคิดว่าแม่งแม็กหมดเว้ย ที่เขาแบบหมุนหมุนย่อย่อ ก็เลยไม่ยิงไอ้เหี้ย ไม่งั้นแม่งจบไม่งั้นแม่งจบบอกเลย <laughs> แต่อันนี้ก็จบเหมือนกันแบบวัดแล้วมันวัดต่อเลยเอ้ย สุดยอด หมดเยอะเนี่ย โปรดูด เพราะว่าถ้าเซตนี้ก็คือปิดจ็อบเลย เพราะว่าเขาน่าจะไม่เหลือละ มา หัวดีปืนดีหัวดีปืนดี มาเดเชื่อเพิ่ม ได้เล่นรอ เล่นรอใช่เปล่า เล่นรอใช่เปล่าเฮ้ย กระโดดตะครุบแบบ ชุดเดียวจบ เฮ้ยเหี้ยแน่นปักอันนี้คือแน่นปัก ในที่สุดเราก็ได้ กลับคืนมานะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย มีอีกเหรอ พอไหมหรือว่าไง เริ่มเหนื่อยละ ให้ได้อีกหนึ่งอ่ะอะดิ เก็บไว้เล่น กับคนอื่นก็ได้น้อง โอ้โห 500กูให้เลยเอาไหม500เนี่ย เกลียดเล่นละ กู drop ให้เลยเอาไหม รางวัลคนใจกล้าบ้าบิน <laughs> แต่เขาคงอยากเล่นกับผมด้วยละมั้งมา ยิงตายง่ายเกิน เอ้าคืออะไร ห้องนี้ no VIP นี่มัน no VIP ครับ ยิงเท่ากันลองไม่ได้นะ ยิงพลาดเองนะยิงไม่ทุกเม็ดเองอ่ะอะไร อะไรครับ โอ้ยเอาไปเลย <laughs> ไปแล้ว